เราก็หลับตาเหมือนหูหนวกตาบอดนะคะ สุดท้ายมันก็จะดีเองค่ะ
ป้าจะนะคะ
เรานะคะ เราจะดีเอง
กินแต่ข้าวกินแต่ข้าว
แต่ฝั่งตรงข้ามเราไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles>
ก็อยากให้ทุกคน
อะไร
รักแล้วก็ หวงแหน ชีวิตแล้วก็ ตัวเองมากๆนะคะ มากๆ ป้ารู้แหละว่าสุดท้ายแล้วคนเราก็ ต้องพึ่งตัวเองแล้วก็ต้องรักตัวเอง เราเจอปัญหาเราต้องรักตัวเองก่อน เพราะว่าเราจะยืนขึ้นได้ นั่นก็คือเพราะว่าเรารักตัวเอง แล้วก็ให้กำลังใจตัวเอง
เมย่าคุยอะไร
เราถึงจะเดินต่อและพาคนอื่นๆเดินต่อได้ค่ะทุกคน เวลาสุดฉันน่ะสิฉันน่ะสิก็ท่านว่า พลังเพียรขอบคุณมากค่ะ อาเจอกันใหม่นะคะทุกคนนะไลฟ์ต่อไป
ร้านไม่มีใครเป็น
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยมิตรสหาย ร่ำรวยคนที่รัก ร่ำรวยคนที่จริงใจ ร่ำรวยสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและพลานามัยดี
ก็พิมพ์อย่างหนึ่งไปอย่าง
สมบูรณ์ดี ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้หลายคนถูกรางวัลหนึ่งสองสามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่ใช่ไม่ใช่สองสามสี่ห้าหนึ่งขอให้ป้าแล้วกันนะคะ
<chuckles>
บ๊ายบายค่ะ
ไม่บอกเราไม่บอกกูเลยเนาะ
<chuckles> ป้าลงแล้วไปฟังป้าย้อนหลังนะคะ
ไว้ใช่ไหม
เอฟซีจ๋า
รู้ว่ามึงเอาให้เลย
อืม <chuckles> อืม คุณป้าลงแล้วนะคะเนาะ ค่ะคุณป้าลงแล้วเราฟังคุณป้าทีแรกนะคะ เอฟ ซี นะคะ ฟังคุณป้าทีแรกนะคะ สัน ยอม
เมื่อทุกอย่างมัน
ค่ะ ยอมฟังป้าทีแรกนะคะ
ลงแบบนี้เป็นแบบนี้ แฟนหนูรวยเนี่ย ก็ได้มาคุยให้ฟัง ก็ได้มาคุยให้ฟัง แฟนหนูรวยเนี่ยก็มาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาไปหาอาหารอยู่
เรียกมาตอนไหนเนี่ย
ที่ ห่างไกลออกจากที่พัก ที่บ้านที่รังเนี่ย เขาก็ได้รับรู้แล้วเขาก็ได้ไปเจอ ตัวตุ่น ใหญ่ ใหญ่มาก
ครับที่เราได้พูดตาย
เขาก็
ดูเลยมันจะสู้กับวันสุดท้าย
ด้วยความที่อะไรก็ไม่รู้ด้วยความที่ในใจเนี่ยมันเหมือนกับว่า อยากจะ ช่วย
ไม่ไปสุขภาพ
ทุกอย่าง ที่มันเกิดขึ้น
ไม่ถูกบาย
ฟังย้อนหลังป้านะคะเพราะว่าแอดมาฟังทีหลัง
จน เขาก็ไม่ได้คาดคิดว่า สิ่งที่เขาอยากช่วย มันจะกลับ
อืม
มาทำร้ายเขาเอง
อืม
แต่ณตอนนั้นเนี่ย ไม่ได้คิดอะไร
เก็บของก่อน
คิดแต่ว่าจะช่วย
แล้วเจ้าหายเอาเรื่อง
ก็เลยได้เล่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัว
ฟังป้าย้อนหลังนะคะ
หาคนไม่ดีบอก
หนูเลวเนี่ยให้กับตัวตุ่นฟัง
ฟังนิทานป้านะคะล้างของด้วยนะคะ
ตัวตุ่นก็เลย รู้สึกว่า อยากจะเข้ามาช่วยเหลือช่วยดู ว่าเรื่องราวต่างๆนี้มันเป็นยังไง หนูรวยก็ได้รู้ว่าอ๋อสาเหตุที่ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น กับครอบครัวหนูรวยเนี่ย
หนูรวยก็คือคุณป้านะคะ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง จะบอกได้ว่า ครอบครัวหนูรวยเนี่ย ซวยเพราะความมีน้ำใจก็ไม่ผิด
<laughs> ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่า ครอบครัวหนูรวยเนี่ยซวยเพราะความมีน้ำใจ
อืม
ไม่ผิดเลย หลังจากนั้นเนี่ยแฟนหนูรวย ก็ไม่เคยรู้ว่า ตัวหนูรวยเองเนี่ยเจออะไรบ้าง เพราะหนูรวยก็ไม่เคยเล่า อะไรให้สามีหนูรวยฟัง แต่ วันนี้หนูรวยเหมือนจะ ฝันนะคะทุกคน ถือว่า เล่านิทาน ด้วยและในนิทานนั้นหนูรวยก็กำลังฝัน เพราะฉะนั้นนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่ฟังอยู่ก็ฟังความฝันหนูรวยอีกทีหนึ่งแล้วกัน ในนิทานหนูรวยก็ฝันเล่าความฝันให้ฟัง มีหลายครั้งนะคะมีหลายครั้งที่ มีตัวตุ่นหลายๆตัว หลายๆตัว ได้เข้ามาหาหนูรวย
สู้ๆ
ได้เข้ามาหาหนูรวย
คือมีหมูว่า
ฮะหนูดีมาจากไหนอ้าวมีหนูดีด้วยเหรอ
เหลืออยู่สองพันห้า
มีตัวตุ่นหลายตัวนะ ได้เข้ามาหาหนูรวย และก็บอกหนูรวยหลายครั้ง เอาเริ่มจากครั้งแรกก่อน เริ่มจากครั้งแรกก่อนมี ตัวตุ่นอยู่สามตัว เดิน ตัวใหญ่อ้วนๆนะเดินเข้ามาหาหนูรวย หนูรวยนั่งอยู่
พบกับ
เรียกว่า ห่างจาก หนูรวยนั่งอยู่ห่างจาก
ลองมี
จากรัง รังหนู
มีของ
ไม่ไกลไม่ไกล ตัวตุ่นสามตัวนี้ก็เดินมา ตัวเตี้ยมตัวเตี้ยมมาเหมือนเต่านะคะทุกคน
ลองดูไอ้นี่มี มีมัน
แล้วก็มาหยุดอยู่ที่หนูรวย
ที่เห็น มีใต้ดินใต้ดินเลย
แล้วก็มาบอกกับหนูรวยมาถาม มาถามว่า
อะไรจะเรียก
มีหนูอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย หน้าตาแบบนี้
อันนี้นะ
ชื่อแบบนี้ เคยไปหา
อะไรจะเรียก
ตัวตุ่น
รู้ว่า
อยู่ครั้งหนึ่ง
ไม่ควรใส่สำรับรู้
แล้วก็ได้เล่าเรื่องต่างๆนานาให้ฟัง อันเนี้ย
แต่ว่าเนี่ยว่า มี รัง
ที่ตัวตุ่นเล่าให้ฟังเนี่ย
ขึ้นไป
หนูรวย รู้จักไหมว่าคนนี้เขาเป็นใคร หนูรวยก็เลยบอกว่าอ๋อรู้จัก อันเนี้ยเป็นสามีหนูรวยเอง เป็นสามีหนูรวยเอง ตัวตุ่นก็เลยบอกว่า เนี่ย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 
รู้ เรียกว่า
หนูรวยไม่รู้ตัว ว่า จะมีความซวยเข้ามาหาหนูรวยแล้ว เพราะว่า แฟนหนูรวยเนี่ย เข้าไปหาหัวหน้าตัวตุ่น เขาเรียกว่า ขอให้ช่วยขอให้ดู
เป็น การ
ตอนนั้นหนูรวยก็ไม่เข้าใจตอนนั้นหนูรวยก็ไม่เข้าใจ แต่จำได้ ทุกคำพูด ที่ตัวตุ่น ทั้งสามตัว มาพูดกับหนูรวย หนึ่งคำแรก ตัวตุ่น ตัวที่อยู่ตรงกลาง นะตัวตุ่นจะมีสามตัวยืนเรียงกัน นะ แต่จะมีตัวกลาง นั่งคุยกับหนูรวย มีคำหลายคำที่ทำให้หนูรวยรู้สึกแปลกใจ คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่ง เขาบอกว่า ตัวตุ่นเนี่ยบอกกับหนูรวยนะว่า อยู่เฉยๆก็ดีแล้ว ไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเองเลย อันนี้คือคำที่หนึ่ง คำที่สอง คำที่สอง เขาบอกว่า ตัวตุ่น บอกว่า คนที่จะซวยไม่ใช่ใคร ก็เป็นสามีหนูรวยนั่นแหละ ที่จะซวย
อืม
อันนี้คือ คำที่สอง
อืมค่ะ